สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ลุงสมศรี ชมทีก็จะบรรยายธรรม ให้ฟัง อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง จะวันไหนนั่นก็ตามอารมณ์ของคนพูด วันนี้ก็วันที่สิบหกวันหวยออกเดือนสองหกหกขอให้ทุกคนโชคดีรวมรวมทั้งลุงสมศรีด้วย วันนี้จะบรรยายธรรมธรรมะสี่ประการ ประการที่หนึ่ง การฆ่าสัตว์ การฆ่าสัตว์นี่ทำให้อายุสั้น ใครอยากอายุสั้นให้ฆ่าสัตว์นะถ้าใครอยากอายุยาวให้ ให้เลี้ยงสัตว์นะสัตว์ทุกประเภทนะ สัตว์นี่ สัตว์คือคือคือสัตว์นั่นแหละนะสัตว์พวกหมูพวกหมาพวกเป็ดพวกไก่ พวกวัวพวกควายนะเรียกว่าสัตว์ แต่ถ้าคนนิสัย นิสัยยิ่งกว่าสัตว์ก็เรียกว่าคนคนคนไม่ดีนะคนไม่ดี ฆ่าคนเหล่านี้ก็ทำให้อายุสั้นนะ ประการที่สองทรมานสัตว์ทำให้เป็นคนขี้โรค คนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาโรคซ้ำซ้อน โรคโรคทุกข์โรคยากไม่เกี่ยวนะ อันนี้คนคนโรคโรคในร่างกายของพวกเราพระพุทธเจ้าบอกว่า ในร่างกายของพวกเรามีแต่โรคภัยไข้เจ็บเต็มไปด้วย โรคนะนะยิ่ง คนมีกรรมคนคนมีกรรมเป็นเป็นโรคมากคนมีบุญไม่ค่อยเป็นโรค ไม่ปวดหัวตัวร้อนไม่เจ็บท้องไม่เจ็บแข้งเจ็บขา มีสุขภาพดี ทั้งกายและใจเรียกว่าคนมีบุญนะประการที่สามขี้เหนียวทำให้เป็นคนยากจน คนขี้เหนียวน้ำ น้ำในทะเลน้ำเค็มนะเรียกว่าพี่อย่างนั้นไม่ได้นะไม่ได้ต้องเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้ทานนะสละจาคะให้ทานแก่บุคคลอื่นบ้าง อย่ากินคนเดียวนะพระพุทธเจ้าบอกว่ากินคนเดียวย่อมมีมีความทุกข์อยากมีความสุขต้องกินหลายๆคนนะแบ่งปันกันกินนะ ประการสุดท้ายโมโหดุร้ายทำให้เป็นคนน่าเกลียด ใครอยากให้คนเกลียดก็ต้องโมโหดุร้ายนะกวาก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 เหมือนกับหมูกับหมาลักษณะนั้นนะนะ ไม่ดีนะอย่าโมโหดุร้ายเขาเขาไม่ชอบ ไม่ชอบคนดุโมโหดุร้ายไม่อยากใครก็ใกล้ เวลาตายไปก็ไม่มีใครเป็นงานศพเพราะไปเป็นคนดุร้ายอันนี้ลุงศรีลุงศรีฝากธรรมะสี่ประการไว้นะเอาทบทวนประการที่หนึ่งฆ่าสัตว์ทำให้อายุสั้น ทรมานสัตว์ทำให้เป็นคนเยโรคขี้เหนียวทำให้เป็นคนยากจน ใครอยากร่ำรวยอย่าขี้เหนียวนะสุดท้ายก็โมโหดุร้ายทำเป็นทำให้เป็นคนน่าเกลียดน่ากลัว หรือน่าถีบลักษณะนั้นนะแต่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ